ได้ทำการ ถอดเช็คเครื่องทำน้ำอุ่น panasonic รุ่นนี้นะครับแบบหน้าจอดิจิตอล ดี เอช สาม อี ดี วัน นะครับ อี ดี หนึ่ง คือตัวนี้ limit เอสวิตช์ตัวเนี้ย มันมีปัญหาคือ on จอติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็แต่ตัวว่ามันถอดถอดยากการถอดก็คือ คลายน็อตหลังจากที่เราถอดฝาออกแล้วใช่ไหมครับขอปิดก่อน เอ่อ เราต้องคลายน็อตตัวนี้ออก แล้วก็เอาหน้าจอออกมานะครับแล้วก็เอามันตัวในสุดเนี่ยมันจะหมุนไม่ได้เห็นไหมครับ เราจะต้อง คลายตัวยึดเบรกเกอร์เนี่ยหัวแฉกในสองตัว นี่นะตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ตรงนี้หนึ่งตัวสองตัว ขอปิดก่อน สองตัวพอดีแล้วมันถึงจะมีช่องให้เราเสียบไขควงเนี่ยเข้าตรงนี้เห็นไหมครับ เข้าหาตัวแรกแล้วตัวล่างนี่ก็ขันแบบทะแยงนี้พอได้อยู่อย่างนี้นะครับ หากจะซื้อมาเปลี่ยนมันก็ค่าของมันอยู่ที่สิบหก เอ๊ะอะไรนะสิบหก สิบหกโอห์มสิบหกอะไรไม่รู้ผมลืมดูแล้วเดี๋ยวจะใส่ภาพไว้ที่หน้าปกนะครับ ก็เอามาฝากกันนะฮะหากเจอก็คือ <coughs> ติดบ้างไม่ติดบ้างพอจอติดก็ดับจอติดก็ดับผมก็ไปดูมาหลายคลิปแต่เขาไม่ได้บอกการถอดจุดนี้ให้ ตัวนี้ไม่ต้องถอดนะครับแต่หากว่าผิดพลาดแล้วก็ถอดก็ประกอบกลับเหมือนเดิม ก็คือหัวใจสำคัญก็คือ เอานี่คลายน็อตยึดแผงหน้าจอนี้ออกหนึ่งตัวนะครับตรงนี้ แล้วก็คลายสองตัวนี้ที่ยึดตัวเบรกเกอร์ฉุกเฉินเนี่ย ให้มันเลื่อนได้เลื่อนหลบได้เพื่อให้เราเอาไขควงเสียบเข้าตรงนี้เห็นไหมช่อง นี่มันจะได้ตัวนั้นพอดีเห็นไหมเนี่ยครับ มันไม่มีมุมถ่ายอ่ะงานออก นี่มันจะเข้ากับมุมนี้พอดี กล้องโฟกัสไหมเนี่ยตัวบนและตัวล่างก็อยู่ตรงนี้ ตัวล่างอยู่ตรงนี้ปลายนิ้วนี้ ก็แค่นี้ก็จะทำให้เราถอดมาเปลี่ยนตัวนี้ได้นะครับ ก็มาฝากกันนะครับหากใครมี โอกาสได้ทำก็ลองดูนะครับ แต่อย่าลืมเอาเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์มันเป็นเบรกเกอร์แยกต่างหากนะครับ วันนั้นช่างพลาดไปมือไหม้เลย เพราะว่านึกว่ามันใช้ main เบรกเกอร์ของบ้านมันแยกมาแยกส่วนมาต่างหากเลยนะครับ สวัสดีครับ